โอ้จอย สวัสดีครับ มาเบิ่งบรรยากาศทางเขาครับพี่น้อง ก่อนจะเข้าไป อ่าบ้านสวนโคกหนองนานะครับผมวันนี้พามาเบิ่งนะครับ ของทีมงานนะครับ ที่มาขุดไว้ประมาณสองปีแล้วเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ได้ขี่ซาเล้งนะครับมาหับนี่บรรยากาศ โอ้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  มาเบิ่งทางครับทางนาเป็นยังไง เบิ่งตั้งแต่ทางเขาไปเลยนะครับ นี่ สวัสดีครับพี่ ได้ยังเนาะครับทางนั้น อ๋อปลาลูกคอกนะครับก็คือปลาคอเนาะ มันหน่อยเขาก็เลยเอิ้นปลาลูกคอก นี่นะครับพี่น้องบรรยากาศนะครับข้างข้างทาง นะครับอ้ายเพิ่นขับซาเล้งออกมาครับ เดี๋ยวเฮาสิเขาไปเจอนะครับผม บาวนิวนะครับผมกับผู้จัดการแหวคนสวยนะครับผมแล้วก็ทาง ซี อี โอ ของบริษัท เอ พี เอ็น Civil นะครับผมมีโอกาสมาเยี่ยมมายามเพิ่นนะครับ อันนี้เข้าสู่เขตโคกหนองนาเนาะ
ครับเข้าละ
นี่ครับผม ข้างทางก็จะเห็นกล้วยนะครับผมแล้วก็ต้นยางนาปลูกเป็นระยะระยะนะครับผม แซมด้วยผักต่างๆนะครับ โอ้เป็นตายูเป็นตายูนะครับอันนี้เป็นโซนหน้านํ นะครับน่าจะเป็นคลองใส่ใกล้ตรงนั้น ผู้จัดการเพิ่นกำลังขึ้นถ่ายรูปมุมสูงให้เบิ่ง โอ้เพิ่นเคยเป็นตาเบิ่งแท้เนาะ โอ้ สุดยอดสุดยอดเลย สวัสดีครับ นี่ <laughs> คือเจ้าของสวนนะครับ <laughs> ขาดทุนคือกำไรนะครับผมโอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับขออนุญาตเข้าสวนนะครับมื้อนี้ ปื๊ด
อากาศดี
อู้ต้องบอกว่า บรรยากาศนี่หลักล้านเลยนะครับนี่
โอ้ยุค่าลุน อายุ
เออเป็นการเฮ็ดโครงสร้างง่ายๆแต่ว่าเป็นวิถีที่แบบงามแฮงนะครับนี่
เข้าทาง
มีทางเข้า
โอ้ทางทางเข้าก็ สำหรับผมแล้วขี่รถเก๋งก็
ลุนบอกว่าโอ้มาได้เด้มาได้พอมาเจอตัว
ไอ้ตรงเลี้ยวตรงเนี้ย
เอาวันนั้นผมยังผ่านได้เลย วันในทุ่งนาน่ะ
วันนั้นเด็ก
อืมหนักนัก
โอ้เราไกล
โอ้
สุดยอดเลย
ๆมานี่มานี่ถ่ายถ่ายกล้องมานี่
เพิ่นคือสุดยอดแท้ ขออนุญาตนะครับคุณตาครับ
ครับ มันเป็นบ้านหลังหนึ่งอยู่พูนหลังหนึ่งอยู่
กี่ปีแล้วครับในตา ตา
พามาเบิ่งนะครับผม โอ้ยนี่คือ เป็นคนที่ขุดนะครับเพิ่นพามาเบิ่งนะครับบรรยากาศ อู้ เต็มระบบครับพี่น้องเต็มระบบอีหลี นะครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งนะครับผมเพิ่นมีหยังมาโชว์เฮา
อะไรอยู่ในนี้อ่ะ
เพิ่นมีหยังมาโชว์เฮา เปิดขึ้นมาอันนี้เป็นอะไรครับพี่
ที่ออกไข่
ที่เป็นเหมือนรังไว้ออกไข่ใช่ไหมครับ มัน อ๋อมันก็จะมาไข่อยู่นี่ อ๋อไม่ได้มองกล้อง เนี่ยนะครับ ไก่หน้าตาแดงสดชื่นดีนะครับนี่เบิ่งจากลักษณะสุขภาพไก่นี่เฮาเบิ่งตามันนะครับ
สู้กล้องดีสู้กล้องดี
สู้กล้องดียะจีกล้องนะครับนะ อู
เดี๋ยวพอดี้แล้วพี่เดี๋ยวจะให้อาหารไก่นะครับ
ยังครับ
เดี๋ยวให้อาหารไก่นะครับ
อืม
ทำมาพอดี
อู้เพิ่นเฮ็ดแบบ แบบดีนะครับบ่เคยเห็นนะครับเป็นเทื่อแรกเลยสำหรับผมที่พ้อเล้าไก่ลักษณะนี้นะครับ เฮ็ดเป็น เป็นประตูเนาะพี่เนาะประตูเอาไว้เอาไข่เนาะ โอ้ฟังพี่ก็จะเป็นไก่บ้านนะครับ อันนั้นเป็นไก่ไข่ โอ้เหมือนแต่แนวมันนะครับนี่ มีโซลาร์เซลล์
ไปดูไฮไลท์ที่บ้านอุโมงค์เดินไปแล้วข้ามสะพาน
โอ้
แล้วขึ้นสะพานบ้านเรา
ต้องตกสะพานข้ามไปบ้านฝั่งนู้นใช่ไหมครับ เอาเดี๋ยวมาเบิ่งอายเพิ่น
ครับครับ
สวัสดีครับอันนี้พี่ชื่ออะไรครับผมแนะนำตัวนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ ชื่อนิกรนะครับผมครับ
นิกร
เป็นคนมาเฝ้าสวนที่นี่
เป็นคนเฝ้าสวนเนาะ
ครับครับ
อืมโอเคครับเพิ่นกสิพาไปให้อาหารไก่
ครับ โอ้แต่ปกติให้ผักบุ้งนะครับเพราะว่าตอนเช้านะครับแต่ตอนเย็นก็จะให้แค่อาหาร
อ๋อ
มาเต็มครับ เดี๋ยววาดนู่นนะครับเนี่ยเพราะว่าตอนเช้านี่จะมีผักบุ้ง
โอ้ อึ
ให้มันกินแบบธรรมชาตินะครับ
ครับผมให้กินแบบธรรมชาตินะครับ ถ้าไก่ตีให้ลักษณะนี้นะครับซบจะบ่แตกเนาะเพราะมันกินในดินนะครับ ซบไก่ก็สิบ่แตกคือกับปูน อู้ผมชอบไอ้โรงเรือนนี้มากเลยพี่ เข้าได้ไหมนี่
เข้าเข้าเข้าได้ครับผมแต่มันจะอันนี้
โอ้ เพื่อนเฮ็ดดีแห้งครับเป็นระบบมากๆนะครับผม เขามาด่านในนะครับอันนี้เป็นไก่ไข่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
กี่ตัวครับพี่
มันตอนแรกเอามาสามสิบห้าแล้วมันตายไปสองตัวครับ
อ๋อ
เหลือสามสาม
เดี๋ยวเขาจะมาถ่ายอีกรอบนึงอยู่นะครับพี่เดี๋ยวให้เผื่อๆไว้ด้วยเด้อมันจะมีอีกทีมหนึ่งเข้ามาถ่ายอยู่
อ๋อครับครับครับ
ครับ ให้เยอะๆไว้ก็ได้
ครับครับ
เออ แซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอดเลย ตัวนี้ขี่มันก็เอาไปใส่
ครับผมถ้ามันได้เวลาเก็บก็จะเอามาใส่ต้นไม้อะไรพวกนี้
อ๋อ นะครับเพิ่นขุ่นข้นแห้งนะครับนี่เบิ่งนี่ สุขภาพดีแห้งนะครับ
ใช่ครับก็จะปล่อยให้มันออกไปหากินหญ้าอะไรพวกนี้เลย
อ๋อข้างนอกก็ปล่อยออกไปเป็นโซนมันเนาะ
ใช่ใช่ครับเป็นโซน
ตรงนี้มันจะได้สุขภาพดีอารมณ์ดี
ใช่ใช่
โอ้สุดยอดสุดยอดเอ้าผักเรื่องไกลไว้นะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งพื้นที่อื่นๆนะครับ
ครับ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 
โอ้ เออคือมีเครื่องบินวะนี่
ครับครับ ไปได้นะครับ
ได้ครับโอ้จัดการโดยผู้จัดการแหวคนสวยนะครับผมกับเบานิ่วไอคนรอนะครับ ผู้คนรอจากอุบลนะครับ โอ้โอ้โอ้เป็นระบบเป็นระบบแห้งนะครับ
บ่กล้าเข้ามาแล้วตอนกลางวันยังบ่กล้าเข้ามาเนาะ เข้ามาก็ไปไกลๆบ่กล้าเข้าอยู่ใกล้บ้าน
โอ้เพิ่นเฮ็ดแบบเป็นตายูเป็นตายูนะครับ
เป็นยังไงอะ ครับเป็นตาอยู่วะ
เบิ่งห้องน้ำเพิ่น
โอ้สุดยอดสุดยอดนวัตการก่ออิฐเพิ่นนี่
ห้องน้ำแค่เฮ็ดเหมือนเราอยู่หลังเพิ่นก็เฮ็ดไว้
ไปเบิ่งเบานี่เบิ่งเพิ่นเฮ็ดอีหยังนะ
ถึงบ้านพร้อมอยู่หั่นน่ะ น้ำอยู่ถึงบ้านถึง
ผู้จัดการเพิ่นเติมน้ำมันแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ถือกับแมวกันไหนไปไปไป พี่เป็นรุ่นแผนนะ
ผม ผมก็ไม่ค่อยถูก ผมไม่ถูกกับสัตว์อะไรเลย
เรียบร้อย เอานี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังครับนั่น
ครับเครื่องบิน
ครับเครื่องบินนะครับเป็นมือนี้เราบดเป็นกัปตัน
อยู่เป็นกัปตัน
<laughs> เอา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 นะครับผม มื้อนี้ยูทูบเบอร์เพิ่นมาเยี่ยมมายามส่องนะครับ
กัปตันอเมริกา
เขาเป็นไอรอนแมน
กัปตันเมืองอุบล
ไอรอนแมน
โอเคครับผมเดี๋ยว ตัดไปเบิ่งภาพฝั่งอื่นกันเนาะครับ
ไหนดีวะทางขึ้น
ขึ้นไปเบิ่งว่า
คือว่าหมดไม่เยอะแล้วมันน่าอยู่อ่ะ
อ้าวพามาบุกทลายขั้วนะครับผม <laughs> ขออนุญาตนะครับ เป็นไอเดียเก๋ๆนะครับผมให้
ยอดเลย
คนที่เฮ็ดบ้านเขาเอิ่นว่าบ้านสวนเนาะกับบ้านหลังน้อยๆนะครับผม
อ่าไม่มุงลวด
แต่เรื่องของฟังก์ชันการใช้งาน
อ๋อไม่ใช่อันนี้ห้อง
ได้จริงเลยนี่
ใช่เป็นห้องข้างในครับที่จริงก็เขาก็มา
ครบ ครัน
ตากับยายนอนที่นี่นะแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้มาอยู่แล้วก็เก็บของไว้ครับอยู่ข้างใน
โอ้ยจะเป็นเพิ่นเฮ็ดดีครับ
เที่ยงเนาะ
เหมาะแห้ง
เนี่ยเบิ่งแต่ประตูธรรมดาใช่ไหม
ประตูสไลด์นะครับ
ประตูไม่ซักเด้นี่บ่ธรรมดาเด้
ใช่ใช่ครับสไลด์เปิดได้นะพี่เปิดได้
ประตูธรรมดาที่ไหนประตู
นู่นน่ะ
โอ้ห้องน้ำนะครับ โอ้เป็นหูระบายอากาศเป็นทึ่งมองว่างของได้นะครับไอเดียเพิ่นดีแห้งนะครับเนี่ย โอ้เขาทานเอาเบาอยู่เนาะ
สุดยอดเลย
จากหลังนี่นะผม
อืมคนละหลังซ้ำนี่ก็บานมาตรงนี้ยัง
อืม เขาเอ่นว่าห้องน้ำอ่า ไอวิวพันล้านนะครับเพราะว่ามันบ่มีหลังคา <laughs> นี่
น้ำเปิดประทุน
เปิดประทุน <laughs> กันเป็นรถนี่ ว่ามันมีเงินล้านสองล้านซื้อบ่ได้นะครับห้องน้ำแบบนี้มันเป็นห้องน้ำแบบเปิดประทุนนะครับ โอ้เขาทาของเพิ่นวะ
เนาะลงทุนให้แต่
นะครับ หันมาฝั่งนี้ก็จะพอดารานะครับผมที่เพิ่นอยู่ในกระจกนะครับเพิ่นซื้อรูปมาติดไว้นะครับเออจักแม่นเพิ่นรอคัก <laughs> โอ้อันนี้เป็นห้องนอน บ่ขึ้นไปดอกครับมันสิมีพื้นที่ส่วนตัวเพิ่นเออเอาเป็นว่าทายให้เบิ่งผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามเพิ่นก็ มายามเด้อนี่นะครับโอ้สุดยอดสุดยอดแฮง ตัวนี้เป็นหูนะครับแต่ข้างในก็จะมีมุงลวดด้วยนี่นี่เบิ่งดีๆนี่ยุ่งเขาบ่ได้นะครับนี่
ใช่ใช่ครับ
เป็นแบบ ประตูสไลด์
ประตูเรื่องประตู
เอ อโถ ไป
เจอหน่อยเขาอยากเจอตัวจริงเนาะ คนยังไม่รู้จักเลยนั่นนี่
ไปนะครับเดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่ง background นะครับผมของ ไอ้ซ่ายเพิ่นบ่ทันได้เคยออกกล้องจักเที่ย <laughs> ตะแต่ว่าแต่ว่าคันเฮาใส่แมสมันสิเสียงบ่ชัดเด้ครับพี่น้อง
เฮ้ยมันต้องใส่ดอก ตอนแรกถ่ายเอาข้างหน้าตอนเข้ากล้องหลังจากนั้นก็เดินก็เห็นแต่ข้างหลังนะ ไม่เป็นไรหรอก
ฮะ
หลุนอย่ามาดิ
<laughs> แกพูดเก่งมากเลยที่จริงแกเป็นวิทยากรนะครับ
จริงเหรอตาม
พี่เกกปิดเสียงโทรศัพท์ไว้เด้อ
ลงไฟฟ้าลงน้ำตาล
บ่ไอ้บ่เคยเปิดมันหรอก
เริ่ม
บ่
แต่พอมาเข้ากล้องอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็คล่อง อ่ะเดี๋ยวรอพี่ตรงนี้
เอาเอาเฮายุติกันไว้ซ้ำนี้ครับให้เพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นละครับ
เอาถ่ายถ่ายภาพรวมๆไว้เลยนะ พี่มันเสือมันไหนเนี่ย กินเลย